เก้าร้อย จี ที ครับรถคันนี้ครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์คันนี้ครับเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลครับของแต่งจัดเต็มทั้งคันมาครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบหก กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเดินไมล์คันนี้สวยใสเหมือนใหม่ครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนคันนี้ wrap สติ๊กเกอร์ใส่กันรอยมาให้ด้วยนะครับคันนี้มีจอนะครับอุปกรณ์เสริมเป็นกล้องหน้าหลังมาให้ด้วยนะครับกุญแจคันนี้มีครบสามดอกครับสีดำสองสีแดงหนึ่งนะฮะหัวโช้คสวยนะครับต้องบอกว่ามีรอยขันสนิทมาเล็กน้อยตามการใช้งานครับแผงข้างบนเดิมสวยครับแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมคันนี้ได้กันสะบัดแต่งจาก วาย เอส เอส มาด้วยประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆไม่มีเลือนลางนะฮะมาครับมือเบรกเดิม <coughs> ปั๊มเบรกนะครับปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์นะครับมือเบรกเป็นของเดิมนะครับอ่าขออภัยมือเบรกคันนี้เป็นของแต่งครับเป็น Brembo อิตาลีนะครับพร้อมกับกระปุกมันเบรกแต่งจาก Brembo เช่นเดียวกันครับการ์ดแฮนด์แต่งลายคาร์บอนแท้นะฮะประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางนะครับชุดครอบถังเดิมนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ได้ครอบถังเป็นคาร์บอนแท้มาให้ด้วยฝาถังสวยครับมีสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งมาให้ด้วยครับมีรวมถึงยางกันรอยด้านหลังด้านข้างก็มีมาให้ เบาะนั่งเบาะซ้อนคันนี้หุ้มใหม่ครับนะฮะเดินด้ายสีขาวพร้อมกับโลโก้ตัวนี้ฮะ Tracer ตรงรุ่นที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านข้างและหลังนะครับเป็นอลูมิเนียมครับพร้อมกับ rack ขายึดแบบตรงรุ่นครับนี่ฮะสภาพสวยมากๆนะฮะมาครับด้านหน้า คันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งขนาดใหญ่นะครับโคมไฟหน้าเดิมครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยและสติ๊กเกอร์มาสวยงามครับนี่ฮะตัวกล้องหน้า นี่ครับตัว <coughs> ปากนกด้านหน้าเป็นของแต่งครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับกระบอกโช้คคู่หน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับบังโคลนหน้าเดิมนะฮะสีเดิมนะครับไม่มีแตกร้าว อย่างด้านหน้าครับจาก Pirelli Rosso ทู ครับสภาพอยู่ที่ให้ไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสีล้อด้านหน้าเดิมครับสติ๊กเกอร์นะครับแต่งนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยครับกระบอกโช้คด้านล่างสวยคาลิปเปอร์สวยครับที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับคอท่อด้านล่างสวยเช่นเดียวกันอกล่าง นะครับไม่มีบุบกระแทกด้านล่างและด้านข้างนะฮะ fairing ด้านขวาครับโลโก้อยู่ครบอันนี้อย่างที่บอก wrap สติ๊กเกอร์ลาย YAMAHA มาให้ด้วย ชุด crash bar ด้านข้างแต่งมาถึงไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่ฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับและที่สำคัญครับ ครอบแข้งด้านขวาแต่งเป็นคาร์บอนแท้นะฮะนี่ครับแข้งเครื่องด้านซ้ายสวยครับพักเท้าด้านซ้ายอ่ะขอไปครับด้านขวาเป็นของแต่งนะครับขาเบรกหลังคันนี้ไม่คดไม่งอครับทีมคันคันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะโช้คหลังแต่งนะครับจาก วาย เอส เอส ด้วยและทีมคันครับไปกว่านั้นนี่ฮะท่อแต่งจาก Akrapovic นะครับเป็นของแท้เบอร์ศูนย์มาให้ด้วยครับ รอบเดินเบานิ่งครับคันนี้อัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับผมไม่มีสะดุดเลย เอาละครับมาฮะสวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยครับตัวล้อหลังครับยังคงเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังก็อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเกือบเต็มเช่นเดียวกันครับ ไฟท้ายเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับ มาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์นะครับนี่มาครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะฮะนี่ครับ <coughs> บังโคลนหลังนะครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับโช้คหลัง วาย เอส เอส นะครับตามที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะครับพักเท้าสวยครับเป็นของแต่งคันเกียร์คันนี้ไม่คดไม่งอครับระบบเกียร์ Quick Shifter ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับแข้งเครื่องด้านซ้าย นี่ครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับ crash bar สวยครับไร้ริ้วรอยนะครับ fairing ด้านซ้ายนี่ครับและสติ๊กเกอร์ลาย YAMAHA ครับ ต้องบอกว่าลายสวยครับเข้ากับตัวรถมากๆนะครับโลโก้อยู่ครบหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมผัสกับด้านขวาเลยครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาครับไว้อยู่ที่นี่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับของแต่งจัดเต็มคันแบบนี้ครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์รถเล็กทุกรุ่นใครหาอยู่รีบมาครับที่สำคัญครับเงินสดลดได้อีกนะฮะแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ